ด่วนไรอันกราเฟนแบร์กได้รับอาการบาดเจ็บ ตอนนี้เจ้าตัวได้ออกจากแคมป์ฝึกซ้อมของทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วในเวลานี้ มีรายงานว่ากราเฟนแบร์กยังรู้สึกถึงอาการบาดเจ็บ ที่เกิดขึ้นในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับ liverpool คือไรอันกราเฟนแบร์กนะครับ เขารู้สึกเจ็บตั้งแต่เกมนัดชิงคาราบาวครับ ที่พบกับนิวคาสเซิล คือหลังจบเกมเจ้าตัวก็มีอาการแบบนี้อยู่นะครับ และนั่นมันส่งผลให้เขาไม่สามารถลงช่วยเหลือทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ ในเกมที่จะพบกับทีมชาติสเปนในวันพรุ่งนี้ได้ แต่ยังไม่มีรายงานว่าเขาได้รับอาการบาดเจ็บตรงส่วนไหน และบาดเจ็บน้อยเจ็บมากแค่ไหนก็ยังไม่มีข่าวออกมานะครับ ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ติดตามผมเอาไว้นะครับ ถ้ามีข่าวเกี่ยวกับสโมสร liverpool ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับรู้อย่างแน่นอน